อาจารย์กำลังจะเป็นที่พักนะครับที่นี่กำลังทำเป็นที่พัก
กำลังทำที่พักใช่ไหม โอ้จะสวยมากเลยเนี่ย
เนี่ย
มุมเนี้ย
นี่เป็นห้องเลยทำเป็นที่พัก
โอ้นี่เขาทำเป็นที่พักหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
กำลังทำกันนะ
โอ้สวยมากสวยมาก สวยมากจะเป็น ที่พักที่แบบดู ไฮโซพรีเมียมมากนี่ ยังสร้างไม่เสร็จ เวลาน้ำขึ้นนี่ถึงไหน
ถ้าหน้าฝนเนี่ยผมว่าน้ำอาจจะขึ้น น่าจะขึ้นอีกเยอะ
ห้องนี้น่าจะเสร็จแล้วนี่
ครับอันนี้เปิดแล้ว
นี่เปิดแล้วนี่
อันนี้น่าจะเปิดได้แล้ว
นี่ห้องนี้เสร็จแล้วนี่ นะ ดีมาก
เดี๋ยวโซน ทางนี้ว่าคุณจิต เราต้องตรงไปทางนู้นใช่ไหมอ้อมไปนู่นเนาะ
เดี๋ยวเราเดินไปนี่ได้หรือไม่
ข้างบนเลย มันก็มีจักรยานให้ขี่
เดินชมสวน ที่คาเฟ่บ่อ เนื้อที่นี่น่าจะประมาณ10 ไร่ได้มั้งหรือ ประมาณ10 ไร่
พวกเราลีด
โอ้
โอนไปหมดแล้ว
บรรยากาศสวยมาก
ทางรถอ่ะ
ไม่ครับ
อ้าวนี่ไงที่ว่าที่พักเนี่ยโซนหนึ่งอ่ะโซนที่พักสวยนะเนี่ย
ใช่ใช่ ส่วนที่พัก
เนี่ยส่วนนี้ที่พัก ถ้าเสร็จแล้วก็ เราก็จะมาพักที่นี่ใช่ไหม ประตูเข้าตรงนี้แล้วก็เดินอ้อมนู่น
รอบหน้า อาจารย์มาพักนี่ โอ้นี่เราเป็นที่นั่งที่อะไรกันนะโอ้โห
เนี่ยมุมเนี้ยริมนั่งริมชิวๆเนี่ย เป็นน้ำตกบ้าง อันนี้คือหินลูกรังนี่ทำไมเขาไม่ขุดไปขายอีกอะ ฮะ ทำไมตรงนี้เขาไม่ขายอีกอะ
แต่เลยที่แล้วกัน
แล้วมันไม่ถล่มใช่ไหมหินลูกรังเนี่ย
ไม่
มันน่าจะแน่นอยู่นะ บรรยากาศดีเหมือนไปทางเหนือก็จะมีแบบเนี้ยนี่เป็นภูเขานะลึกลงมาจากถนนประมาณ50 เมตร สั่งอาหารแล้วก็เขาจะสั่ง ทางร้านเขาก็จะให้คนมาเสิร์ฟ
ต้องยืนถ่ายรูปอย่างเงี้ยตรงนี้อาจารย์เนี่ยธรรมชาติ
เนี่ยโอ้ ไปหาไม้พันธุ์อย่างนี้มาจากไหนไม่รู้นะ เนี่ยพันธุ์อย่างเงี้ยเป็นเลื้อยเป็น เถาแค่เป็นเถาอ่ะ เนี่ยเป็นเลื้อยเป็นเถา
แล้วเป็นของแท้ด้วยเหรอ
นี่เป็นของแท้ไม่ใช่สร้างขึ้นมานี่ของแท้นี่พืชแท้ๆ นี่ ของจริงนะครับเป็นของจริง ไม่ใช่ prop ไม่ใช่สร้างขึ้นมา เป็นของจริงที่สุด กอไผ่ก็มี นี่คือกอไผ่ โอ้มุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ เนี่ย ใครชอบถ่ายรูปมานี่เลยไม่ผิดหวัง มีเลยถ่ายหนังถ่ายอะไรมาเลย เนี่ยนั่งชิวๆตามซุ้มตามอะไรทีนี้
กาแฟแก้วเดียวก็สามารถนั่งอยู่ได้ทั้งวัน นั่งคุยกันนั่งอะไรกันเนี่ยมานั่งเขียนเพลงได้สบาย
สั่งกาแฟแก้วเดียวหน้าอากาศเย็นๆเนาะ
ครับ
อากาศเย็นๆช่วง เดือน ธันวาไป สวยมากสวยมาก นะครับ นี่คือ coffee บ่อ coffee บ่อ เมาแต่ coffee บ่อ อันนี้ก็เป็นลูกลังที่เขา ขุดไปขายแล้ว
ตู้จีจะไปครัวการกันเหรอ
พามาชมบรรยากาศ
อันนั้นก็เดินไปยืนได้ใช่ไหมคุณจิตนะเขาทำไม่ให้ยืนเหรอ
ได้ครับแม่ก็เดินลงไป
อ๋อทำเป็นให้ยืน ตรงนี้ทำให้หลอกแล้วนะ
เดินไปยืนได้นะเนี่ยแข็งแรง แข็งแรงเป็นซีเมนต์ เป็นสระบัว ข้างบนหนึ่งรถวิ่ง เราลงมาตรงนี้โอ้ถ้าเป็นดนตรีเล่นตรงนี้น่าจะดีนะเนี่ยดนตรีเล่น มีวงดนตรีมาเล่นกลางน้ำโอ้สวยงามมากเลย เขาน่าจะทำเป็นสร้างเป็นเวทีไว้ อ่ะเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป
หัวอินทผลัม
นะ
อ๋อ
เอาแค่นี้ก่อน
ไกลไหม สวนอินทผลัม